โอเคนะครับทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ นะ ผมพูดครับแล้วนะเว้ย นะหลังจากที่เมื่อวานพูดครับไปนะ ก็รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค วันนี้กลับมาพูดครับเหมือนเดิมแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมาเอ้ยหน้าจอกลับอะไรครับเนี่ย <laughs> วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นปืน AR ทั้งเกมใน PUBG นะเว้ย ซึ่งก็ ปืนที่ผมเล็งๆไว้เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะเว้ย เพราะว่ามันเป็นปืนคู่บุญผมเองนะ ก็คือปืน Scar นั่นแหละนะ <laughs> จะเป็นไงก็ไปดูกันได้ในคลิปเลยครับผม เสียงรถเหรอทุกคน โอ้โห ผมยังไม่ทันเจอปืน AR เลยนะ รถมาซะแล้วทุกคน โอเค ตรงไหน เราโดดข้ามรถได้ปะ โอเค เอาไม่ข้าม โอ้โห ทุกคน ผมว่าไม่ทันเขาแล้วนะ <laughs> โอ้ไม่ข้ามจริงอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ โอเค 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 หน้านู่นนะทุกคนผมว่า มีปืน AR ไหมเพื่อน Scar เถอะ อุ้ย โอ้โห สมกับเป็นปืนคู่บุญผมจริงๆนะ มาตั้งแต่ต้นเกมเลยเว้ย โอเค ด้านหน้านะ นั่นไง ตรงห้องน้ำนะทุกคน ผมเห็นตั้งแต่เมื่อกี้ละ โอเค มาดิเพื่อน เอ้า มานอนยิง นอนยิงแบบนี้ เอาไม่แตก สวย โอเค โอเค ตอนนี้เราก็มีปืน Scar หนึ่งกระบอกแล้วนะที่เป็นปืน AR ไปหาอีกกระบอกกันครับทุกคน เสียงปืนครับทุกคน น่าจะด้านหน้าผมนะ โอ้เสียงเท้า เดี๋ยว โอเค ใช้ลูกซองซ้ำนะทุกคน มีปืน AR ไหมเพื่อน อุ้ยยังไงทุกคน ปืน AR เปลี่ยนเลยนะ โอเค ได้กระสุนเพิ่มด้วยนะ ไหนอีกตัวนึงเพื่อน ว่าเขาน่าจะหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ โอ้โห หายจริงด้วยทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ไปล่าคนกันต่อดีกว่าทุกคน ไอ้ตัวนี้เพื่อนยิงคนครับทุกคน โอเค โอ้โห น่าจะหมดแล้วอ่ะทุกคนผมว่า โอเค ทำให้เพื่อนก่อนแล้วกันนะ เอ้า แล้วผมไปล่าเพื่อนเหรอ เอาแล้วคิวไม่ขึ้นด้วย เอ้า งงเลยครับทุกคนตอนนี้ เมื่อกี้มันขึ้นชื่อผมคิวไม่ใช่เหรอ หรือมันเป็นขึ้นชื่อคนซ้ำศพ ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ถ้าขึ้นชื่อผมคิวเนี่ยผมก็น่าจะต้องได้คิวเพิ่มนะ ถ้าผมคิว3ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วไง แต่ก็ช่างมันเถอะนะทุกคน ไปหาคิวใหม่กันดีกว่านะ <laughs> กระสุนผมจะหมดแล้วอ่ะทุกคน เหลือไม่กี่นัดเองนะ เอาแล้วเพื่อนผมดาว อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องหารถไปช่วยเพื่อนกันนะทุกคน โอเค ดาวนานอยู่มั้งทุกคนเกม PUBG เนี่ย เอาเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆนี่เองนะ โอเค หารถดีกว่า แหม เราต้องช่วยเพื่อนกันนะ เอาแล้วหมอกขึ้นอะไรเต็มเลยครับเนี่ย โอ้โห นึกว่าเล่นในหน้าหนาวนะ แต่นี่ผมเล่นตอน10 โมงนะเว้ยบ้านผมแดดออก อากาศดีเลยนะบ้านผมเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจว่ามีใครชอบอากาศแบบแดดออกแบบผมไหมนะ แต่ผมชอบเวลาแดดออกนะเว้ย ไม่เคยชอบตอนฟ้าครึ้มๆเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค เราเจอรถแล้วนะ ทันไหมเนี่ยทุกคน ทันอยู่นะ โอเค เพื่อนก็บอกช่วยด้วยนะ แป๊บหนึ่งเพื่อน โอเค ไปเลยนะ ทันอยู่ผมว่า โอเค แป๊บเดียวเองแหละ เราอยู่ใกล้สุดนะ เราก็ต้องไปชุบเพื่อนนะทุกคน มาถึงแล้วทุกคน อุ้ยเลย ไม่ฉุกเฉิน โอเค อุ้ย กดลงรถผิด กดไม่ติดนะ ไปกด mark อะไรไม่รู้นะ โอเค ชุบนานไหมเนี่ย โอเค อุ้ย10 วิเลยทุกคนเอ้ยคน เดี๋ยว มาดิ โอเค เดี๋ยวกลับไปชุบก่อนทันไหมเนี่ย โอเค10 วิ ไม่มีคนนะเว้ย ไม่มีคนนะ โอเคครับผมทุกคน ก่อนนะชุบสำเร็จนะผมว่า โอเค สวยเพื่อน ไหนคนเมื่อกี้หายไปไหนละ โอเค มีกระสุนไหมเพื่อน กระสุนเราจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค มีกระสุนอยู่ทุกคน โอเค ยังพอต่อชีวิตได้นะ <laughs> ตรงนี้มีร้านค้าด้วยครับทุกคน มีกระสุนให้เราแลกปะเนี่ย โอเค ซื้อไอเทม อ๋อนี่ไงมีกระสุนด้วยทุกคน อ๋อใช้2 อันได้กระสุน60 นัดนะ โอเค ซื้อกระสุนกับยาแก้ปวดนะทุกคน เอาไว้วิ่งเร็วนะ ลูกซองครับทุกคน เอาเสียงเท้า ตรงไหนอะ ตรงนี้เลยปะ โอเค มาดิ เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยว โอเคไอ้ปืนนี้นิ่งอยู่นะเนี่ยทุกคน ปืนอันนี้เนี่ย M อะไรสักอย่างนะทุกคน อุ้ยลืมเก็บยา เดี๋ยว อุ้ยเพื่อนก็คิวได้ว่ะ สวยเพื่อน ปืนที่ผมถือเนี่ย นิ่งมากเลยนะทุกคน เวลากดค้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เป้าโคตรนิ่งเลยเว้ย เนี่ยเป็นปืนเดียวกับที่น้องเขาแนะนำผมมานะ ที่น้อง เนี่ยปืนเนี้ย M4 นะ ประมาณนั้นนะ ที่น้อง AUG 3เนี่ยใช่ปะ AUGG 3นะ น่าจะถูกนะรอบนี้ <laughs> ที่น้องเขาแนะนำมา นิ่งจริงๆเว้ย very good เลยนะสำหรับปืนนี้ก็ขอขอบคุณน้องด้วยที่แนะนำปืนนี้ให้ผมนะครับ อยากได้กระเป๋า3มาทุกคน ผมยังไม่เคยได้เลยนะ หรือเคยแล้ววะ อุ้ยคน แม่กำลังพูดเรื่องกระเป๋าอยู่เลยนะ โอเคค่อยๆย่องไปครับทุกคน เจอปืนที่นิ่งที่สุดในเกม PUBG เนี่ยทุกคนดูดิ ขนาดกดค้างนะ โอ้โห ของดีนะ แหม่ FC ผมนี่คุณภาพจริงๆนะเว้ย นี่ชมเป็นหนึ่งที ชมแบบนี้ก็ต้องกดไลค์แล้วล่ะครับ FC ทุกคนนะ <laughs> เอ้าแล้วฝนตกแล้วเนี่ยทุกคน โอ้โหหนึ่งเกมมันมีกี่ฤดูกาลครับเนี่ยเมื่อกี้หมอกตกไปแล้วรอบนี้ฝนตกอีกนะ มีอุกกาบาตตกไหมครับเนี่ย <laughs> เวอร์เกินนะผมว่า แต่ก็ดีนะเปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนบรรยากาศบ้างทุกคนบางคนอาจจะเล่นแบบแดดออกหลายๆเกมมาแล้วนะเกมนี้ก็หมอกตกบ้างฝนตกบ้างอะไรประมาณนี้นะหิมะตกมีป่ะทุกคนถ้ามีก็ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะหรือไม่มีก็คอมเมนต์บอกนะใครรู้อะคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> อุ้ยคนครับทุกคนด้านหน้าอุ้ยแล้วผมแหลกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว โอเค อุ้ย โอเค สวย7 คิวแล้วทุกคนเมื่อกี้ใครโทรมาผมไม่ทันเห็นนะ เพราะผมปิดการแจ้งเตือนไว้อยู่ถ้าเวลามีคนโทรมามันจะกระตุกนิดนึงนะ โอเคเพื่อนผมแตกวะเนี่ยทุกคน ทันเปล่าเพื่อน โอ้โหไม่ทันครับทุกคน นายต้องรีบมาแล้วเพื่อนเบอร์3ไม่งั้นแตกคู่แน่ผมว่าทุกคน ถ้าไม่มาผมว่าแตกคู่แน่ โอเคเพื่อนนายต้องทิ้งแล้วนายไม่ทิ้งนายแตกแล้วเนี่ย โอ้โหทุกคนผมว่าไม่น่ารอดนะอุ้ยรถมา ผมมือความหวังหมู่บ้านครับทุกคนโอเคมาดิ โอ้โหทุกคนผมเจอรถทีไรผมแตกตลอดเลยอะ โอ้โห เรียบร้อยนะได้ที่เท่าไหร่เนี่ย ที่4ครับทุกคนโอ้ผมเจอรถทีไรผมสู้ไม่ได้ตลอดเลยนะ หรือว่าเราจะทำรถทั้งเกมดีทุกคน น่าลองนะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน ช่วงนี้ก็กลับมาเล่น Free Fire นิดนึงนะทุกคน ก็ไม่ได้เล่นนานเลยก็กลับมาเล่นให้ทุกคนหายคิดถึง นะเผื่อบางคนอยากดู Free Fire อะไรอย่างนี้ก็อยากลงสลับกับ PUBG เรื่อยๆนะทุกคนนี่เป็นไงควงกระทะหนึ่งทีนะ ตามนี้ครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า